เนาะกับเกม Gray Zone เนาะ มื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดภารกิจต่อไปเนาะภารกิจตัวนี้ก็คือมันจะให้เราไปเอ่อหาหมู่ศพของหมู่ที่ตายเนาะหมู่ที่ตายของเรามันบอกว่าอยู่ทางทิศตะเวนตกของเอ่อของหยังวะของปั๊มน้ำมันเนาะก็จะเป็นทางนี้เนาะเราก็มุ่งหน้าไปเลยมันบอกว่าอยู่ในเอ่อฟาร์มเนาะน่าจะเป็นฟาร์มด้านหน้าแต่ตอนนี้ยินเสียงปืนหมอนี่นำเรามาเลยอ๋อมีคนยิงปืนอยู่ใส่วะตอนนี้บ่มีโอเคไปเพจภารกิจของเราต่อภารกิจของเราจะอยู่ทางนี้จะเป็นฟาร์มด้านหน้าเนาะต้องไปเบิ่งมันบอกว่าอยู่แถวๆนั้นไปเบิ่งฟาร์มด้านหน้าหมู่เฮาแลนไปหั่นโอเคเอามาเอาเพจภารกิจของเราภารกิจของเราจะอยู่เมืองด้านหน้านี้อยู่ในฟาร์มด้านหน้านี่เนาะอ๋อแต่ว่าแถวนี้รู้สึกว่าโล่งแท้วะโอ้มีบอลกำบังเลยเว้ยมีโจรบ่เบิ่งดูมีโจรบ่บ่ทันเห็นบ่ทันเห็นโจรเนาะโอเคไปทางนี้อ๋อบ่ทันเห็นโจรมีบ่วะบ่ทันเห็นโจรแล้วก็บ่ทันเห็นศพมันตายค่อยๆโอ้เห็นคนตายเอ้าบ่มีโจรเฝ้าเลยวะโอเคน่าจะแม่นแต่อันนี้เนาะนี่เอามีข้อความเข้ามาเอามันให้เฮ็ดอย่างอีกบัดนี้เอาเอา จี พี เอส ให้อีกวะเอาแม่นจั่งใดบัดนี้เอ่อเงินเป่าบ่มีหยังมีกระเป๋าภารกิจเราเป็นจั่งใดอ๋อสำเร็จแล้วโอเคภารกิจตัวนี้สำเร็จแล้วโอเคต่อเอาง่ายแท้วะ <laughs> ภารกิจต่อไปภารกิจต่อไปก็ให้ไปให้ไปหา อาร์ติสทันบ่อ๋อภารกิจต่อไป เอ้าให้ไปเอาอยู่ไสวะอ๋อมันให้เฮ็ดหยังวะมันบอกให้ไปเอาเครื่องอยู่ในบอนเมียนเครื่องอยู่แปะเฮือนเฮือนน้อยๆที่อยู่ข้างกับเขตก่อสร้างโอเคไปไปเขตก่อสร้างเขตก่อสร้างเอ่อก็จะอยู่บอนเอ่อใกล้ๆกับเอ่อเขตก่อสร้างใกล้ๆกับหยังวะซูเปอร์มาร์เก็ตบ่เออตลาดอ๋อใกล้กับตลาดเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวหมู่เฮาวะอ๋อหมู่เฮาอยู่ด้านหน้าสองคนโอเคไปสมทบกับหมู่เฮาไปไปไปนั้นเฮือนหลังนี้เรามาเคลียร์ครั้งก่อนบ่มีโจรบ่ครั้งก่อนแตกอยู่นี่เนาะไปไปไป It will It will ครั้งก่อนแตกอยู่นี่เนาะ It will บ่มีโจรเอ้ามีคนมาเคลียร์เบิดแล้ววะหมู่เฮาเคลียร์นี่วะตั้มตั้มตั้มนี่วะไปไปเขตก่อสร้างไปเขตก่อสร้างไปเอาเครื่องไปไปไปเอาเครื่องอยู่เขตก่อสร้างหมู่เฮาเคลียร์เบิดเลยเว้ย <laughs> เฮาก็สบายแล้วเว้ยน้ำน้ำลังเนาะย่างน้ำลังคนเคลียร์ให้สบายเนาะเครื่องบ่เรือหมู่เฮาเก็บเครื่องไว้หมดแล้วอืมอันนี้เนี่ยกระเป๋าบ่เอาซากศพคนตายในยามันเอาเพชรภารกิจของเฮาเอ่อภารกิจของเฮาต้องไปทางนี้มีคนบ่วะบ่มั่นใจว่ามันเคลียร์หมดแล้วบ่เฮ้ยแต่ว่าบันไหนมีปืนเดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องก่อนเนาะมองนี่จะมีเครื่องให้ฟาร์มคือว่า มันน่าจะเคลียร์เบิดแล้วเนาะ ยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลย อยู่ห้องนี้คือว่า เปิดเข้าไปนี่ ตัวนี้เกาะ เกาะเทพบ่ กระเป๋า เออ เอามาก็ได้ ยา หมูมีปืนวะ กระเป๋าอันเดียว โอเคไป กระเป๋าอันเดียวก็เอา ยิงเขาวะ ยิงกระจายเลย เอาหมูเกี้ยวเอาไปหมูมันศึกของเขา ให้หมูเคลียร์กันเอง เราจะบ่ยุ่งเนาะไปเฮ็ดภารกิจของเราต่อ ภารกิจของเราอยู่นี่ ตัวนี้เป็นเท้าห่อ โอเค ด้านหน้าเท้าห่อ ไปไปไป แต่ว่าเท้าห่อนี่มันเคลียร์แล้วบ่ เบิ่งลูกปืนก่อน ก่อนจะเข้าปะทะต้องเบิ่งลูกปืน อ๋อ เหลือครึ่งแม็ก เปลี่ยนแม็กก่อน เอ่อ ใส่ลูกปืนไว้ โอเค ไป เงียบดีเว้ย เงียบแบบนี้ก็รู้สึกบ่ปลอดภัยคือกันเลยเว้ย แหงเงียบแหงเสียวเว้ย เอ่อ หูปั้นอีกแล้วเนาะ หูปั้นไผ่บ่ฮู้เว้ย ไป ไปห้านแปลงรถ ไปห้านแปลงรถ บริการซ่อมแปลงรถ บริการซ่อมแปลง <laughs> เอาถึกยิง เฮ้ย ถึกยิง ถึกยิง เจ็บ เจ็บ หมูยิงว่ะ บ่แม่นติบ่ กำลังสิอ่านป้ายอยู่นี่นะเนาะ เนาะ เนาะ พวกข้าดู ค้ำให้ได้ดู ไม่อย่างสุเจ้าเคลียร์ซะนี่ก็บ่ได้ ตายบ่ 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 หมู่สิอ่านป้ายนี่นะเนาะ เนาะ สู้ๆกับไผสู้ๆ บ่ตายจักเทื่อหมอนี่ฮะ ยิงก็แท้ว่าพวกห่ายิงบ่ตาย สู้ก็เกินไปเลยบางทีนี่ ปืนอากาศมันยิงโคตรยาก มันโคตรดีเลย โอเค ไปซ่อมแปลงรถ หยุดแล้วก็ซาลงเบอร์โทรติดต่อ อยากแปลงรถติดต่อได้เลย โอเค เขตก่อสร้างอยู่ทางนี้ เราต้องมาเขตก่อสร้าง หมู่เข้ามาบ่ หมู่มาเคลียร์ช่วยได้ไหม อืม คนบ่ ยิงโคตรยากเนาะปืนอาก้าเนาะ เฮือนน้อยๆอยู่ข้างหลังนี้บ่ โอ้โห ตาย เฮือนหลังนี้บ่ มันให้มาเอาเครื่องอย่างบ่ <coughs> มันว่าเครื่องอยู่ อันนี้บ่ อ๋อนี่ โอเค โอเคได้แล้ว ได้แล้วแมันบ่ โอเคเอากลับคืนไป เอา เอาอันนี้กลับคืนไปหาให้เพื่อนเพื่อสำเร็จภารกิจในนี้ โอ้ โหดแท้ว่าหมอนี่ โหดแท้ว่า เจ็บเลย เจ็บเลย อ๋อยิงเจ็บ พันผ้าก่อนเจ็บหนัก คุ้มกันแน่คุ้มกันแน่ คุ้มกันแน่ <coughs> เจ็บหนักคุ้มกันแน่ อ๋อ เจ็บหนักเจ็บหนัก หมู่นี่ก็ได้เรื่องอยู่เลยเนี่ยอ๋อคุ้มกันนะ โอ้คุ้มกันได้เรื่องอยู่ เห็นหมูกินน้ำแล้วเขาก็กินเนี่ยตัวละครเขาก็หิวแล้ว ปัก ขวดน้ำโอเค หมูก็มาเฮ็ดเควสคือกันวะ เข้ามาหนึ่งก่อน <coughs> อืมกินเต้าหู้ ยังบ่อิ่ม ยัดเข้าไปอีกขวดหนึ่ง โอเคยัดเข้าไป รู้สึกว่าพร้อมที่จะตายเลยกินข้าว <laughs> รู้สึกว่าเกมสิตายเลยกินข้าวครับได้นะ อ่ายัดน้ำเข้าไป อ่า โอเคไป ບໍ່ຕາຍ <laughs> ຍິງບໍ່ຕາຍ ນີ້ນີ້ນີ້ <laughs> ໃຫ້ໝູ່ຮັບແທນ ຍິງບໍ່ຕາຍ ເອີເຂົາຍຶດຕະຫຼາດບໍ່ ເຄຍຕະຫຼາດບໍ່ ປືນແມ່ງໂຄດດີເລີຍເວີຍ ຍິງແທບຈະບໍ່ໄດ້ ປືນດີດເກີນໄປ ປືນດີດເກີນໄປຍິງບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງໄປແຕ່ງປືນໃໝ່ກ່ອນເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍສາມາດແຕ່ງປືນອາກາໄດ້ແລ້ວ ໄປໄປໄປ ໝູ່ຍິງກັນມັນແທ້ວະ ໝູ່ເຮົາຢູ່ດ້ານໜ້ານີ້ວະ ເອີໝູ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ດ້ານໜ້າ ໝູ່ເຮົາຢູ່ດ້ານຂວາ ເອົ້າ ໄປໃສແລ້ວວະ ໝໍຢູ່ກັບເຮົາເມື່ອກີ້ຕາຍແລ້ວວະ ມັນຕາยวะ หรือว่ามันไปทางนี้ มันหมอนี่ที่บอกหมอไปทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปน้ำมันเด้อ เบิ่งน้ำมันก่อน ไปเฮ็ดหยังมัน อืม ไป นี่มันยิงอยู่ฮะ หมูเฮาซัดกระจายเลย ใส่หมูเฮา ใส่วะเงียบแท้ โอ้โอ้โอ้หลายหลายหลายโอ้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 หลายหลายหลาย โอ้ได้อีกแล้ว ลงมัน ก่อน
I'm down, help me. Can somebody help me? I'm down.
Okay, I'm coming.
<laughs> มันบอกให้มาช่วยมันเนาะเดี๋ยวบ่ฮู้คือกันว่าเฮ็ดจั่งใดวะโอเคจกไส้มันออกจกไส้มันออกจกไส้มันจกไส้มันโอเคพันผ้าให้มันอ๋อต้องให้เฮ็ดจั่งใดวะนี่ใส่กระดูกให้มัน
I'm down.
I'm healing you. I'm healing you. อ้าวไปแล้วตายแล้วโอเคช่วยบ่ทันเครื่องบ่พอบ่ฮู้สิช่วยเข้าหัวบ่ตายบ่ตายบ่ตายเสย <laughs> บ่ตายเสยช่วยบ่ได้บ่สิช่วยหมู่ช่วยบ่เป็นเว้ยเอ้าหมอนี่บ่ตายจักเทื่อโอ้เจ็บเจ็บเจ็บโจรแม่งก็โหดเกินไปบางทีปืนนี่ก็ยิงบ่เข้าอ๋อเจ็บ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 แขนเจ็บมือโอเคเจ็บหน่อยเดียวได้อยู่ไปถอนดีกว่าภารกิจเฮาสำเร็จแล้วหมู่ตายยามันเฮาถอยดีกว่า <laughs> หมู่ตายยามันเดี๋ยวมันก็ฟื้นเอ่อโอเคเอาถอยเอาถอยดีกว่าหมู่ตายยามันปืนยิงโจรบ่ตายเว้ยแล้วก็ดีดโคตรแฮงต้องเลยไปปรับปรุงปืนใหม่ก่อน <laughs> ไปโอเคไปไปไปถอยถอยถอยปืนดีดแฮงเกินไปบ่ไหวโดนมาแล้วท่าแน่ท่าแน่นี่ปลาซ้ำ อ้ายต้องท่ายนต์ใหม่เลย
Request denied. All available birds are in flight.
โอเค ภารกิจตัวนี้นี่ก็ง่ายๆเนาะ